สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้นะครับ มื้อนี้บ่าววาทีพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ สำหรับ FC ที่กำลังหางัวเลี้ยงช่วงนี้กระแสในตลาดกำลังร้อนแรงครับพี่น้อง กำลังร้อนแรงนะครับ กับกระแสงัวกำลังขยับขึ้นนะครับ หลายท่านก็ที่เล็งไว้ก็เริ่มกล้าตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ ช้าไปกว่านี้นะครับผมอาจจะได้จ่ายเพิ่มในราคาที่อยากได้งัวเลี้ยงนะครับผม เอานะครับ มื้อนี้ก็มาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับ หลาย EP ก็ถือว่าได้รับการต้อนรับจากพี่น้องผู้หางัวไปเลี้ยง ผู้บ่มีโอกาสได้ไปย่างในตลาด ผู้บ่มีโอกาสได้ไปหางัวนะครับ ชมในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาก็ได้แบ่งงัวไปเลี้ยงนะครับ หลายๆภาคนะครับ นะครับ ทั่วประเทศไทยเฮาหรือต่างประเทศก็ตามแต่นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เก่าครับพี่น้อง อยู่กับฮ้อยไวกิ้งงัวงามนะครับ ทักทายเพิ่นจังได๋ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ของไอ้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับผม
ครับ
มื้อนี้เฮาก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องครับผม
ทั้งเบิดจักโตครับ
มีสองโคมกับงัวท้องอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
หายากย่างคักเลยครับ งัวตัวดีๆ เดี๋ยวนี้
ครับผม เพิ่งคุยกับเพิ่นเมื่อกี้ว่า
แม่นครับ
มื้อเช้านี่ก็ถือว่ามี FC เพิ่นมาแบ่งไปเลี้ยงนี่หลายโตนะครับผม
แม่นครับ
หลายโตหลายคู่กันด้วยกันนะครับผม กะมื้อนี้กะมาเบิ่งงัวท้องก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับผม
นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรผมขึ้นให้เด้อครับพี่น้อง คุยไปนำเบิ่งงัวไปนำครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
งามๆ ยาวๆ ทรงดีแบบนี้พี่น้องว่านะครับ เฟรมนี่หุ่นนี่ ราคาตอนนี้เป็นจังได กำลังหางัวไปเลี้ยง มักแนวนี้แหละครับผม ออกติดกระทบจักหน่อย
แม่นครับ
สูงใหญ่ๆ นะครับผม ลำยาวๆ แบบนี้ สูงร้อยเท่าใดครับ
ร้อยเบียด 160 ครับ 158 59 ได้ครับ
158 ถึง 159 เป็นวัวท้องนะครับเนาะ
แม่นครับ ท้อง 3 เดือนกว่าแล้วครับ 4 เดือนแล้ว
ท้อง 3 เดือนกว่าๆ
ครับผม นะครับผม ท้อง 31 ครับ
เอา KF31 เจ้ากัมโบ KF31 ในท้องนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผม งัวดีบ่มีตำหนิจากคอก แม่นครับ จริงครับพี่น้อง คอกนี่ก็ถือว่าเชื่อถือได้แน่นอนนะครับผม
มาแล้ว เพิ่นจะไปหยอก เพิ่นจะไปหยอกงัวน้อยแล้ว
นี่นะครับผม
ไว้บ่
เด็กน้อยมา เริ่มมากวนแล้วพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาไปจังได๋แม่ลูกแล้วจังเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งงัวท้องก่อนครับพี่น้องนะครับสวยๆ
แม่นครับ
แบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เฟรมใหญ่ๆ เลยนะครับ สำหรับ
แดงเข้มๆ เลยครับ
นี่ครับ 158 ได้ลูกที่ไหนในท้องครับผม
ลูกที่สองในท้องครับผม
ลูกตัวที่สองในท้องเลยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
มักสนใจอยากได้งัวท้องเอาไปเลี้ยงไปลุ้นเอา
แม่นครับ
KF31 โครงสร้างใหญ่ๆ เนื้อหลายๆใส่กับแม่เฟรม
แม่นครับ
158 แบบนี้ครับพี่น้อง เอาฟังราคาเปิดนะครับ
ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ CY096 นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาว CY096 เป็นลูก
ท้องของไอ้ท้อง KF31 ได้ 4 เดือนแล้วครับ
นี่ครับผม
เปิดไว้ 50,000 บาทพอดีครับ
เปิด 50,000 ถ้วนๆ นะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอา ตำหนิบ่มีจักหม่อง
แม่นครับผม
เบิ่งครับพี่น้อง ลูกสาว CY096 เบิ่งความยาวของลำตัวเขาครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
เบิ่งเหลี่ยมนี่ครับ ข้อขาดีด้วยครับพี่น้อง เบิ่ง
แม่นครับ
นะครับ เอานะครับ คอใหญ่นะครับ องศาขาดีชีดสวย
เสี่ยงด้วยครับ
แม่นี่
หูของ
50,000ราคาห้องต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
ต่างภาคเขาก็คุยราคาขนส่งกันเอา
แม่นครับผม ได้ครับผม
ภาคอีสานส่งฟรี เอาสนใจตัวแรกทักทายมาได้เบอร์โทรนะครับบัดนี้
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม 2378145 ครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กกะห้อยไวกิ้งงัวงามเงินดำครับผม แอดไลน์ก็เบอร์เลยครับ เบอร์โทรเราเลยครับ
เนาะ
แม่นครับผม
เอามักสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้อง เอาตัวแรกผ่านไปนะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวต่อไปข้ามไปหาแม่ลูกมีสองคู่
แม่นครับผม
อยากเบิ้งลูกเทพๆสายสติงเล่เดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมมาดูคู่แม่ลูกสวยๆนะครับผม ลูกเบิ้งพี่น้องหอยเบิ้งเม็ดสีลูกนะครับ อันนี้ลูกไส้พ่อใดครับผม
ลูกนิวสติงครับผม
ลูกชายนิวสติงนะครับนี่คือพันธุกรรมสติงเล่10/0หลายท่านได้ยินมาหลายแล้วนะครับผมสติงเล่10/0นี่คือพ่อพันธุ์เป็นไงพี่น้องเขาคือเว่าถึงหลายงัวบรามันในบ้านเขาพ่อพันธุ์ตัวดังๆหลายๆตัวกับเป็นพันธุกรรมสติงเล่10/0ครับพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้ไส้แม่บ้านๆนะครับผมแม่สูงว่าเท่าไหรครับ
แม่นครับ แม่155ฮอด153 54ครับ
แม่สูงประมาณ 153ถึง154นะครับผมเป็นลูกแรกเนาะ
แม่นครับ หัวลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับพี่น้องได้จักมือแล้วครับนุ่มรอด
หัวได้28มือครับ
28 วันพี่น้องเบิ้งเม็ดสีเพิ่นครับพี่น้อง แดงว่ามีแป้วนะครับคอขาหลังดีนะครับผมกระดูกกระเดี่ยวหนังหนาซาไงพี่น้องเบิ้งเนื้อไทยนะครับเบิ้งนะครับเบิ้งเนื้อไทยไผหาหน้าโคตรพอพันธุ์เด้อครับพี่น้องกับแม่นี่สูง153ครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมแม่โครงสร้างดีนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกก็ถือว่าใส่กับสติงเล่10/0ก็ถือว่าสายพันธุกรรมนี่ก็แมทกันดีนะครับเจ้านิวสติงของกาปูฟาร์มนะครับผมเบิ้งว่าหน่อยเพิ่ง28มือพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งเม็ดกำมัดกำเนื้อเพิ่น
แม่นครับ ว่าเป็นงัวได้เดียนกลัวเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ้งเนี่ยงามนะครับตอนนี้วิยังมองเนาะ
แม่นครับผม
เอามักสนใจอยากได้ไปเลี้ยงคู่นี่เปิดไว้เท่าไหรครับผม
เปิดไว้49ครับผม
40,000กับอีก
9,000บาทครับ
ครับเนาะ
แม่นครับ
49,000แม่ลูกนะครับลูกไส้รอๆเลยพี่น้อง
แม่นครับ มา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 
ราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
เออแม่นครับผมต่อรองเลยครับผม
แม่ทับยังครับ
แม่ยังไม่ได้ทับครับ ลูกมันได้28มื้อครับ
เอานะครับผมกะปกติเฮากะให้ลูกจัก3-4 เดือนยังครับก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
แล้วแต่ความสมบูรณ์แต่ว่าตัวนี้สดสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สี
พี่น้องมักสี
เนียนกริบเลยครับ
พูดแล้วนะครับคู่นี้เพียง49,000ราคานี้ยังต่อรองได้อีกครับส่ง
แม่นครับ แม่นครับผม
อีสานพร้อมครับพี่น้อง
แม่นครับผม
แม่กระสดลูกแรกนะครับ ลูกไส้รอๆ
แม่นครับ
นิวสติงนะครับถือว่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
สายสติงเล่10/0ตัวนี้มาอยู่กามปูฟาร์มอุ้ยสีนะพี่น้อง
สีเนียนกริบเลยครับ
นี่แหละครับ คือความเด่นของพันธุกรรมระดับโลกมาใส่แม่บ้านๆยังให้ลูกขนาดนี้ครับพี่น้องเลือดร้อยเพิ่นก็ใส่สายพันธุกรรมจังซี่แหละพี่น้องพัฒนากันครับเอาสนใจทักทายโทรมาได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ ตัวนี้ ตัวนี้คันไปว่าเลียดร้อยก็ยังบ่แปลกเลยนี่
เนี่ยครับผมสุดยอดเลย
แม่นครับ
อยากได้พันธุกรรมนี่ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงก็เอาไปเลี้ยงไปพัฒนาเอาครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาไปฝึกเอาเอาไปแต่น้อยซ้ำนี่ก็ฝึกได้อีกเบื้องหลังพี่น้องโอ้ยปวดแล้ว
แม่นครับ แปลกไปเลยครับหลังมัน
พูดนะพี่น้อง เอามักคักครับพี่น้องสีแบบนี้ เจ็บๆ งัวแดงบ้านเฮา ผู้ใดมักสนใจเฟรมนี่ล่ะพี่น้อง ราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาจับต้องได้โดยแท้จริง
แม่นครับ
อีกหนึ่งคู่
อีกหนึ่งคู่ครับเด็ดคือกันครับผม
เดี๋ยว ตัวนั้นเป็นลูกชายคือกันนะครับ ตัวนั้น
ลูกชายของไอ้พระเอกช่อง 3 ครับ
เอานะครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับว่าพระเอกช่อง 3 คนใดล่ะพี่น้องว่า
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผม อีกหนึ่งคู่ หนึ่งคู่สุดท้ายนะครับ สำหรับคู่นี้
แม่นครับ
ก็เป็นลูกตัวผู้เหมือนกัน
แม่นครับ
ผม ลูกแรกคือกันเนาะครับเนาะ
หัวลูกแรกครับผม
เอานะครับ นี่แหละครับ เตือนไว้ว่าพระเอกช่อง 3 นะครับ
แม่นครับผม
เอา
ทายาทของพระเอกช่อง 3 เลยครับตัวนี้
นี่ครับผม เบิ่ง ให้เบิ่งช่วงคอครับพี่น้อง นี่การทรงลูกนะครับของพ่อพันธุ์ของตัวนี้นะครับ ลูกชายพ่อใดครับตัวนี้
ลูกชายณเดชน์ครับผม
เจ้าณเดชน์นะครับเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็เป็นชื่อพ่อพันธุ์เพิ่นก็กล่าวอ้างนะครับผม นะครับ หล่อๆ ปานพระเอกช่อง 3 คือว่านั่นล่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ทรงลูกกะสีเข้ม
แม่น
นะครับ เหลี่ยมโตกะดี
แม่นครับ
แม่ลูกแรกพร้อมนะครับ ลูกตัวแรกนะครับ ที่อยู่กับเขานี่ครับ กี่เดือนแล้วครับ
หัวที่เข้า 2 เดือนครับ เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนนะครับผม
แม่นครับ
2 เดือน เป็นลูกแรกนะครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
หัวลูกแรกครับ หัว 155 อยู่ครับ
ประมาณ 155 นะครับ ลูกแรกเบิ่งถ่ายแม่กับลูกนะครับผม
แม่นครับผม
เอาคู่นี้สำหรับผู้งบประมาณบ่หลายครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอามักอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ อยากได้แม่ลูกแบบนี้ จักหน่อยลูกใหญ่เป็นบ่าวนี่ เห็นเงิน 20,000 ถึง 25,000 เนี่ยครับ
แม่นครับ ได้อยู่แล้วครับ
เอาได้อยู่แล้วนะครับผม
แม่นครับ
ที่เหลือแม่เพิ่นกะทับเอาผสมเอา
แม่นครับ
นะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 39,000 บาทครับ
39,000 บาทสำหรับคู่แม่ลูกนะครับ
แม่นครับ
ลูกเจ้าณเดชน์
แม่นครับผม
นี่ครับ
ณเดชน์บ่แม่นคู่จิตวิทยาเด้อครับ
<laughs> เอานะครับผม หล่อๆ เลยพ่อพันธุ์จากก้ามปูฟาร์ม
แม่นครับ
นะครับ กันหล่อคือพระเอกเนี่ยล่ะพี่น้อง จังให้ลูกหล่อขนาดนี้ ไผสนใจนะครับผม ราคานี่รวมส่งให้แล้ว
แม่นครับผม
อีสาน
แม่นครับ
โทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม
ครับผม
2378145 ครับผม
ครับผม แอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผม
อยากติดตามทั้งเพจทั้งเฟซล่ะครับ
เฟซบุ๊กเขาก็ห้อยไวกิ้งงัวงามมือดำๆ ครับผม
นะครับผม มาชมตัวจริงได้บ้านนามน ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
วัวทุกตัวส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับผม
ต่างภาคคุยรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับ
แม่นครับ
EP นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับพี่น้อง ต้นคลิปแม่ท้องเฟรมใหญ่ๆ
ไอ้ ฝากไว้นะอาจารย์ หันผู้ใดมีงัวหมันงัวหยังนี่กะมาแลกเปลี่ยนได้เลยครับ
เอานะครับผู้ที่เบิ่งคลิปแล้วเงินบ่พอเนาะ
ได้คือเก่า แม่นครับผม
งบบ่พอนะครับแต่อยากได้แม่ลูก
แม่นครับ
อยากได้แม่ท้อง มีงัวอยู่คอก งัวผู้น้อย
แม่นครับ
หรือผู้อยากเปลี่ยนออก หรือเป็นงัวผสมติดยากเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ผสมติดยาก อยากเปลี่ยนแม่บอกแม่พันธุ์ ก็เอามาเทิร์นแลกมาเปลี่ยนกัน
เอามา พูดคุยกันได้ครับผม
นะครับ เอาแอดไลน์มาตีราคากันเอาเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับ ใครที่สนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้อง เอาบ่พอเฮาก็มาแลกมาเทิร์นกันได้นะครับเพิ่นว่ามีโปรโมชั่นแลกเทิร์นได้
แม่นครับผม
งบบ่ถึงนะครับบ่ต้องกังวลนะครับ
แม่นครับ
มาพูดมาคุยกันได้เลย
แม่นครับ
นะครับ ผมว่า นะครับ คันมันบ่ทันได้ไปไสนะครับผม ก็ลองเปลี่ยนเบิ่ง เอาตัวที่ไปหน้าได้เนาะ
แม่นครับคันว่า
เอามา คุยกันเอา
ผสมหลายเที่ยแล้วบ่เป็นตาติดว่าหยัง เอามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
นะ ครับผม เอาฝากไว้เด้อครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นนี่ครับพี่น้อง เฟรมใหญ่ๆ แม่ท้องครับพี่น้องนะครับผม ราคาก็ถือว่ายังต่อรองกันได้อีก
แม่นครับ
มักอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ หรือว่า ครับผม หนุ่มหล่อพี่น้องเบิ่ง น้อยๆ นี่ครับ
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วบ่เบียเลยงัวตัวนี้
นิวสติงพี่น้อง ผมขี่รถเข้ามาผมเห็นเม็ดสีเพิ่นแล้ว
เบิ่งแล้วบ่เบียเลยงัวตัวนี้
ถืกแดดแฮงคักพี่น้องเบิ่งพุ้นนะ กับแม่เพิ่น
ครับผม
49,000 ครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับ
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ มักสนใจฝากโทรครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ หลายท่านก็เริ่มหาแล้วนะครับ
แม่นครับ
เอามีงบประมาณถึงก็พอเอาไปไว้นะครับ ยามอยากได้พันราคาขึ้นนี่สิบ่ทันเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แล้วครับผม ขอบคุณที่ทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ